ตามหารักที่เธอลืม เมื่ออ่อนรำพาบุกมาเจอมดที่ลานจอดรถหน้าห้าง มดพยายามเฉไฉเพราะทำงานไม่สำเร็จ ทำให้ออนรำพาโมโหมาก จึงคาดคั้นถามความจริงจากมดเรื่องของขวัญเนตร จนได้รู้ว่าที่ไล่ขวัญเนตรออกไปไม่สำเร็จ เพราะพลอยใสสงสารขวัญเนตรที่เป็นคนดี และกำลังตามหาพ่ออยู่ พร้อมทั้งยังได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าขวัญเนตรมาจากชลบุรี จึงทำให้ออนรำพาเริ่มเป็นกังวลขึ้นมา เพราะมันน่าสงสัยว่าทำไมขวัญเนตรถึงได้มาตามติดอยู่กับพี่หิรัญของเธอ ออนรำพากลับขึ้นรถไปอย่างครุ่นคิด พูดถึงขวัญเนตรที่เคยเจอกันที่ร้านครัวเปรมจันทร์เป็นครั้งแรก และในตอนที่หิรัญให้เงิน และอยากจะเป็นเพื่อนกับเด็กคราวลูก แถมยังไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเพื่อจะเอาเงินไปคืนด้วยทุกอย่างดูเหมือนขวัญเนตรจงใจจะเข้าหาหิรัญตั้งแต่แรก แต่ชานนท์กลับคิดว่ามันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญ ไม่น่าจะใช่อย่างที่ออนรำพาคิด แต่ออนรำพาที่มีเซนส์บางอย่าง จึงบอกไปว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น บังเอิญมาทำงานบิ๊กซี บังเอิญมาจากชลบุรี บ้านเดียวกัน มันเหมือนเมียเก่าพี่หิรัญไม่มีผิด แบบนี้เรียกว่าบังเอิญเหรอปล่อยมันไว้ไม่ได้แล้ว ออนรำพาที่สงสัยว่าขวัญเนตรอาจจะเป็นลูกของแก้วที่หายสาบสูญไปก็เป็นได้ จึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง เมื่อขวัญเนตรมาทำงาน พลอยใสจึงตัดสินใจบอกกับขวัญเนตร เรื่องที่มีคนหมายหัว ซึ่งก็คือพี่มด ถ้าพี่มดหมายหัวใคร คนนั้นไม่รอดแน่ พลอยใสพูดไปพร้อมกับบอกว่า พี่มดให้พลอยใสทำอะไรไปบ้างแต่พลอยใสไม่ได้ทำ เพราะเห็นขวัญเนตรเป็นเพื่อน ที่เป็นคนดี ที่แค่จะมาตามหาพ่อเท่านั้น ขวัญเนตรที่ได้ฟังก็คิดหนัก เกี่ยวกับพี่มด แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้กลัวพี่มดหรอก เพราะขวัญเนตรเป็นคนสู้คน ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว จะกลัวก็แต่ภาคิน ที่สงสัยเธอคนเดียวเท่านั้นแหละตอนนี้ เมื่อขวัญเนตรกับแก้มบุ๋มนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ระหว่างทางก็เจอกับพวกกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ถูกออนรำพาจ้างวานมาให้ทำร้ายขวัญเนตร เพื่อขู่ให้ขวัญเนตรกลัว ห้ามไม่ให้เธอไปยุ่งเกี่ยวกับฮิรันอีก ขวัญเนตรจึงเข้าต่อสู้กับคนร้าย ที่มารุมทำร้ายเธอกับเพื่อน ไผ่ที่เห็นแก้มบุ๋มถูกทำร้าย ก็รีบเข้าไปช่วยแก้มบุ๋มทันที จนทำให้ไผ่ถูกพวกมันรุมทำร้ายด้วยเช่นกัน จังหวะนั้นเองก็มีคนร้ายคนหนึ่งชักมีดขึ้นมา คิดจะฆ่าขวัญเนตร แต่ภาคินก็เข้ามาช่วยขวัญเนตรเอาไว้ จนได้ต่อสู้กับคนร้ายอย่างชุลมุน เขาเข้าไปปกป้องขวัญเนตร จนตัวเองถูกมีดบาดไปที่แขน จนได้รับบาดเจ็บ แก้มบุ๋มจึงใช้โอกาสนี้ ทำทีโทรแจ้งตำรวจ เพื่อขู่ให้คนร้ายพวกนั้นหนีไป จากนั้นขวัญเนตรกับแก้มบุ๋ม ก็ช่วยกันพาภาคินไปทำแผล จนมาเจอป้ายประกาศรับสมัครผู้ช่วยครัวหนึ่งตำแหน่งของร้านครัวเปรมจันทร์ ขวัญเนตรเห็นจึงสนใจขึ้นมาทันที เพราะจะได้อยู่ใกล้ชิดพ่อ แต่แก้มบุ๋มกลับเตือนไปว่าเขาไม่รับแกหรอก เขายิ่งไม่ไว้ใจแกอยู่ว่ะ ขวัญเนตรจึงบอกไปว่าแกไม่ต้องห่วงฉันหรอก ยังไงฉันก็จะทำให้เขาไว้ใจฉันให้ได้ไง เมื่อหิรัญที่รู้ว่าขวัญเนตรกลับไปแล้ว จึงคิดจะออกไปตามขวัญเนตร แต่ภาคินก็ห้ามเอาไว้ ไม่อยากให้พ่อไปยุ่งเกี่ยวกับขวัญเนตรอีก ขวัญเนตรตัดสินใจไปเปลี่ยนชุด เพื่อไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ครัวเปรมจันทร์ในตำแหน่งผู้ช่วยแม่ครัว แต่กลับถูกภาคินปฏิเสธทันที โดยบอกไปว่า ผมรู้ว่าคุณไม่ได้อยากมาทำงานหรอก คุณแค่อยากมาอยู่ใกล้ๆผม ขวัญเนตรจึงกวนประสาทกลับไปว่า ถ้าคุณไม่ไว้ใจฉันขนาดนั้น ทำไมคุณไม่ให้ฉันอยู่ในสายตาของคุณเลยล่ะ ภาคินจึงทำทีสบตาขวัญเนตรอย่างใกล้ชิด แต่ขวัญเนตรกลับหลบตาเขาซะอย่างนั้น ซึ่งขวัญเนตรก็ยังไม่ยอมแพ้ ร้องขอโอกาส เพื่อให้ภาคินได้ชิมฝีมือการทำอาหารของเธอ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจปฏิเสธเธออย่างเด็ดขาด ขวัญเนตรทำเมนูเด็ด ชื่อแกงรันจวนไข่ปลาหมึก ที่ยายชื่นจิตเป็นคนสอนเธอ ภาคินได้ลองชิมก็ถึงกับอึ้งไป ไม่คิดว่าจะมีฝีมือดีขนาดนี้ เมื่อหิรัญได้ชิมเมนูนี้ด้วย ก็ยิ่งทำให้เขาคิดถึงรสมือของแก้วขึ้นมา เพราะรสชาติของมันช่างเหมือนกันไม่มีผิด ส่วนวายโยที่มาหาภาคินที่ร้านครัวเปรมจันทร์ เห็นภาคินไม่สบายใจที่ขวัญเนตรเข้ามาใกล้ชิดกับหิรัญ วายโยที่ได้ฟังจึงปลอบใจไปว่า พ่อแกจมอยู่กับความทุกข์มายี่สิบกว่าปี พอเขามาเจอขวัญเนตร เขาก็ดูมีความสุข มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอวะ นั่นจึงทำให้ภาคินฉุกคิดตาม เพราะเขาเองก็อยากเห็นพ่อมีความสุขด้วยเช่นกัน แต่ลึกๆก็ยังคงไม่ไว้ใจขวัญเนตรอยู่ดี เมื่อวายโยหัวหน้าฝ่ายบริหาร สงสัยว่าอาจจะมีคนที่ทุจริตแฝงตัวอยู่ในบริษัท หลังความลับเกิดรั่วไหลไปสู่คนนอก เขาจึงขอร้องให้พลอยใสช่วยหาหลักฐานเปิดโปงคนผิดมาลงโทษ ซึ่งคนที่น่าสงสัยก็คงหนีไม่พ้นพี่มดเป็นแน่ เพราะพี่มดแอบเอาวิดีโอกล้องวงจรปิดของบริษัทไปให้ออนรำพาดู เกี่ยวกับขวัญเนตรที่เข้าหาหิรัญ พลอยใสจึงรับคำสั่งที่จะตามสืบเรื่องนี้ให้ เมื่อถึงวันเปิดตัวสาขาใหม่ของครัวเปรมจันทร์ที่เป็นสาขาที่อยู่ในห้างบิ๊กซีกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นเมื่อเกิดปัญหาขึ้นกับในครัวของร้านครัวเปรมจันทร์ทำให้สองพ่อลูกเจ้าของร้านฮิรันและภาคินต้องช่วยกันแก้ไขวิกฤตอย่างเร่งด่วนโดยฮิรันได้เข้ามาช่วยลงมือทำอาหารในครัวอย่างรีบเร่งแต่แล้วจู่ๆฮิรันก็เกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมาอย่างกระทันหันหน้ามืดตัวสั่นในระหว่างที่เขากำลังตำเครื่องแกงเมนูแกงรันจวนไข่ปลาหมึกเหตุเพราะคิดถึงแก้วขึ้นมา ภาคินที่เป็นห่วงและตกใจมากที่เห็นพ่ออาการไม่ดีจึงรีบเข้ามาประคองพ่อของเขาไว้และรีบพาไปส่งยังโรงพยาบาลทันทีก่อนที่ภาคินจะนึกถึงขวัญเนตรขึ้นมาและไปขอให้เธอช่วยมาทำแกงรันจวนไข่ปลาหมึกให้ด้วยเพื่อช่วยแก้ไขสถานการณ์ในร้านให้ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นขวัญเนตรจึงเข้ามาช่วยร้านครัวเปรมจันทร์และทำเมนูแกงรันจวนไข่ปลาหมึกได้อย่างคล่องแคล่วและรวดเร็วมากจนทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีต่อมาเมื่อขวัญเนตรเข้ามาเยี่ยมฮิรันที่โรงพยาบาลเธอเห็นสภาพของพ่อก็ทำให้กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจที่เห็นพ่อต้องมานอนป่วยหนักแบบนี้ขวัญเนตรจึงเอื้อมมือไปกุมมือของฮิรันเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงและภาวนาขอให้พ่อของเธอหายดีในเร็ววันและคิดว่าจะสารภาพความจริงกับพ่อให้ได้เมื่อคุณหญิงวิไลที่กำลังจะมาเยี่ยมลูกชายที่โรงพยาบาลจู่ๆก็เกือบจะโดนซุ้มงานอีเวนต์หล่นลงมาเกือบจะโดนทับดีที่ขวัญเนตรเข้าไปช่วยดึงตัวคุณหญิงวิไลออกมาได้ทันจนปลอดภัยคุณหญิงวิไลตกใจมากขวัญเนตรที่เป็นห่วงก็พยายามถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะก่อนจะแนะนำตัวกับคุณหญิงวิไลว่าเธอชื่ออะไรซึ่งในตอนนั้นมดกับออนรัมพาก็ตามมาด้วยจนมดได้เห็นขวัญเนตรคุยกับคุณหญิงวิไลออนรัมพาที่ยืนอยู่ข้างมดจึงโพ่งออกไปว่าฉันไม่ยอมให้มันลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้หรอกที่นี่ไม่ใช่ที่ที่มันควรอยู่จากนั้นออนรัมพาก็บอกให้มดช่วยกันจัดการกับขวัญเนตรทันทีโดยหลอกขวัญเนตรไปยังที่ลับตาคนและช่วยกันลงมือทำร้ายขวัญเนตรทั้งถึงผมและตบตีขวัญเนตรอย่างหนักแต่ขวัญเนตรกลับไม่ยอมจึงสู้กับออนรัมพาคืนบ้างแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามหากสปอยอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ